วันที่หกนี้สนามกีฬาชนโคบ้านนครตรังนะครับโกเอกไปเตทุดครับระหว่างโดดแลมโบกินี่แลมโบกินี่วันจนาที่สนามนครตรังประเภทเรื่อยๆนะครับจนไปกิดไปกับสไตล์คลาสสิกนะครับหลักอุ้มหลักตืบเข้าปางครับจนล็อกคอนะครับนาต่อกลางนักครับจนเต้นเวียนเลี่ยมดีครับเดินเข้าออกนอกในป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะประเภทดื้อต้นแก้งแรงกบเกลืองเรื่องวิชาสำหรับตัวนี้ส่วนเรามาพบกับโคจนกันบ้างนะครับดุกด้างงามประยักแซมซิ่งตะวันใจหรือว่าบักแซมตำร้อยนะครับนะบักแซมก็ไม่ธรรมดาประเภทพี่มือกบเกลืองเหมือนกันครับล่าสุดจนาที่สนามบ้านนครตรังนะครับเดินอัดกอดมัดตึงเนื้อตึงตัวประเภทแก้งแรงครับเปิดมาแต่หลังตีหนักนัดนะครับนะประเภทไม่จับไม่ป้านะครับนะแต่ตาติดกลางแล้วป้ากลางนักครับ กอดมัดอัดจุกแบบน่ากลัวสำหรับตัวนี้กูนี่ดีเจอดีดังกูนะครับนะประเภทปีมือกบเกลืองเรียบดีอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทางช่องควายข้อมูลผิดพลาดประการใดขอตรวจเจ้าข้อมูลทางช่องควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นก็อย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูจนปัดกว้าไปหน้าโปรควาย